สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบหกจุดเก้าแปด จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดเก้าหนึ่ง จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หนึ่งแสนล้านบาท โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ทางด้านของ Index นั้นมีการปรับขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเช้าก็ปรับขึ้นมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุด แต่ว่าช่วงบ่ายเองก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อย แรงหนุนก็ยังคงมาจากประเด็นที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศวันนี้ยังคง ต่ำกว่า สองหมื่น แล้วก็ลดลงมาจากเมื่อวาน โดยวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย ขณะที่ทางด้านของ ตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็เขียวสดใสแทบจะทั้งภูมิภาคเลย โดยทางด้านของนักลงทุนนั้นยังรอการประชุมประจำปีของเฟดที่แจ็คสันโฮลในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ซึ่งก็มีความคาดหวังว่าทางด้านของเฟดนั้นอาจจะเลื่อนการปรับลดวงเงิน คิว อี ที่กำหนดเดิมนั้นจะเริ่มในช่วงของปลายปีนี้ก็เป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้ทางด้านขององค์การอาหารและยาของสหรัฐหรือว่า เอฟ ดี เอ ก็มีการอนุมัติการใช้วัคซีนไฟเซอร์ อย่างเต็มรูปแบบในการป้องกันรักษาโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้น ภูมิภาคเอเชียวันนี้ปรับขึ้นได้สดใสแทบจะทั้งภูมิภาคเลย โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็คือ กลุ่มพลังงาน การแพทย์ ขนส่ง ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของปตท.วันนี้บวกขึ้นมาได้ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้น คาดว่าราคาน้ำมันดิบแล้วก็ปิโตรเคมีในช่วงครึ่งปีหลังของปีมีแนวโน้มที่ราคานั้นจะปรับเพิ่มกันขึ้นมา ซึ่งก็ได้อานิสงส์จาก อุปสงค์มีการขยายตัวเพิ่มกันขึ้น แล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะหนุนรายได้ในปี หกสี่ นี้เติบโตขึ้นจากปีก่อน แล้วก็ ครึ่งปีหลังนี้ก็ เตรียมที่จะ ซี โอ ดี โครงการท่อแก๊สอีกสองแห่งด้วย ส่วนทางด้านของหุ้นอื่นๆในกลุ่มพลังงาน ก็มีอย่างเช่นทางด้านของ เอส พี อาร์ ซี บวกขึ้นมา สามจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปตท.สผ.บวกขึ้นมา สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ไทยออยล์บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บี ซี พี บวกขึ้นมา สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหุ้นในกลุ่มพลังงานนี้ก็ได้อานิสงส์จากราคาน้ำมันโลกที่เมื่อวานนี้ พุ่งฟื้นตัวกันขึ้นมาแรง ส่วนทางด้านของ พี ที ที จี ซี วันนี้บวกขึ้นมา สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการประกาศจ่ายปันผลในอัตรา สอง บาทต่อหุ้น แล้วก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สาม กันยายนนี้ ทางด้านของ เจ ที เอส วันนี้ขึ้นมาแรง บวกมา เจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการตั้งเป้าว่าจะให้บริษัทนั้นเป็นศูนย์กลางของ Bitcoin Mining Farm หรือว่าเป็นศูนย์กลางในการขุด Bitcoin ที่ใหญ่ที่สุดใน ทางด้านของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนทางด้านของ ซี บี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มกำไรใน ปีหน้าปี หกห้า นั้น จะยังเติบโตได้ดีก็มาจากยอดขายในประเทศจีนแล้วก็เมียนมานั้นยังคงหนุนต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของเมกาวันนี้ราคายังคงแรงต่อเนื่องบวกขึ้นมาได้ ห้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็น ผลจากกำไรไตรมาสสองปีหกสี่ที่เติบโตได้แรงทำสถิติสูงสุดใหม่ แล้วก็แนวโน้มกำไรในไตรมาสที่สามปีหกสี่นี้คาดว่าจะเติบโตได้ year on year ก็มาจากแนวโน้มการใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น แล้วก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา ส่วนทางด้านของ ที ที เอ บวกขึ้นมา ห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ พี เอส แอล ขึ้นมา ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้แรงหนุนมาจากดัชนี บี ดี ไอ ที่ขึ้นติดต่อกัน เก้า วันทำการเข้าให้แล้ว ส่วนทางด้านของ เจ ดับเบิลยู ดี ขึ้นมา เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีการร่วมมือกับไปรษณีย์ไทย แล้วก็ทางด้านของบริษัทขนส่ง Flash ก็เตรียมที่จะให้บริการ Cold Chain Express ซึ่งก็จะออกมาภายใต้แบรนด์ ใหม่ แล้วก็จะ มีการเริ่มดำเนินการในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ ส่วนทางด้านของ เอ็กซ์ พี จี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ราคาหุ้นนั้นขึ้นตามราคาบิตคอยน์ที่ ปรับเพิ่มขึ้นมาได้แรงในตอนช่วงนี้ อีกทั้งยังเข้าคำนวณในดัชนี ฟุตซี่ Rebalance ของรอบวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ ซึ่งก็เข้าคำนวณในส่วนของ Small Cap Index ด้วย ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ Centel ติดลบไป สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เอราวัณติดลบไป สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถูกขายทำกำไรหลังจากที่เมื่อวานนี้ปรับขึ้นมาได้แรง ส่วนทางด้านของกราฟวันนี้ก็ลงไป สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เป็นเรื่องของการ Take Profit กันเช่นกัน เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้กราฟก็ขึ้นมาค่อนข้างจะมากแล้ว แล้ววันนี้ตลาดเองก็มีการสลับไปยังหุ้นกลุ่มที่ ยังไม่ขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้ กราฟที่ขึ้นมาก่อนล่วงหน้าก็เลยถูกขายทำกำไรกันออกมา แล้วก็ Noble วันนี้ราคาหุ้นลงไป สามจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันนี้ที่ ราคาหุ้นละ สามสิบห้า สตางค์ แต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ ก็ถือว่าราคาหุ้นนั้นลงไปน้อยกว่า Duration Effect ที่เกิดกันขึ้น และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ